แพทริเซียแจงท้องสองหลังคลอดน้องเอลิเซียได้ไม่นาน ก่อนเผยตัวตนสามีไว้แบบนี้ พอได้เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ปุ๊บ นางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ดและสามีอย่างโน๊ตวิเศษ ก็ทั้งรักทั้งหลงลูกสาวอย่างน้องเอลิเซียหนักมาก โดยเฉพาะคุณพ่ออย่างหนุ่มโน้ต ที่ล่าสุดคุณภรรยาแฉว่ามีการตั้งเป้าวางแผนเอาไว้ว่าภายในห้าปีจะมีลูกสามคน โดยแพทริเซียเผยว่าเรื่องทายาทคนที่สองปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ พร้อมเล่าว่าสามีบอกเหตุผลว่ามีลูกหนึ่งคนเสียเวลาไปสามปี ถ้ามีลูกต้องมีติดติดกันก็เสียเวลาแค่ครั้งเดียว ด้านสาวแพทก็เห็นด้วย และมองว่าการอุ้มท้องไม่ได้ทรมานขนาดนั้น ลั่นภายในห้าปี ลั่นภายในห้าปีจะมีน้อง และตั้งเป้าไว้มีลูกแค่สามคนก็เพียงพอแล้ว ส่วนที่หุ่นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แพทริเซียบอกยังมีหน้าท้องอยู่ พร้อมบอกการเข้าเต้าทำให้หุ่นเข้าที่เร็วขึ้น เจ้าตัวไม่ได้ควบคุมหุ่นอะไร แถมยังกินเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำ ส่วนหลายคนชมดูเปล่งปลั่ง ถ้ารู้อย่างนี้มีลูกตั้งนานแล้ว